สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับ OM 4249 กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาใช้ ตัวมัลติมิเตอร์ที่ เป็นออสซิโลสโคปวัดคลื่นรูปสัญญาณได้นะครับ ในการวัดสัญญาณ พันออกจากเครื่องปรับอากาศที่เป็นแบบอินเวอร์เตอร์นะครับ ข้างหน้านี้ก็เป็นรูปของแผงเครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็อันนี้เราจะมา วัดสัญญาณกันดูว่า มันออกแบบไหนนะครับ การวัดเราก็จะจ้ำไปที่ ชุดตรงสัญญาณ ที่สั่งการออกมาจากตัว ควบคุมจากภายในนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะตรงกับขา2กับขา3นะครับ ลูกคลื่นที่ออกมาก็จะได้เป็นลักษณะตามภาพเนี่ยครับ ในปัจจุบันนี้ ต้องยอมรับครับว่า ถ้ามี scope หรือมีมัลติมิเตอร์ลักษณะเช่นนี้จะสามารถช่วยในการซ่อมงาน กับระบบ วงจรรุ่นใหม่ๆที่มันจำเป็นต้องดูรูปคลื่นนะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เครื่องปรับอากาศอินเวอร์เตอร์เนี่ย บางทีเราไม่รู้ว่า เครื่องมีการส่งสัญญาณสื่อสาร แจ้งออกไปที่ตัวด้านในหรือด้านในแจ้งมาที่ตัวด้านนอกไหมนะครับ ซึ่งรูปคลื่นสัญญาณที่ เขาส่งอยู่ที่เราเห็นนี้ก็คือเป็นรูปคลื่นสัญญาณปกติที่เขา ส่งคุยกันนะครับ ถ้าเป็นสัญญาณรูปอื่น เป็นรูปคลื่นทรายเป็นอะไรที่มันไม่ใช่เป็นลักษณะนี้ก็ถือว่าผิดปกติ นะครับ แล้วก็ เครื่องก็จะเกิด error ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ บอกได้ว่าเครื่องปรับอากาศทำงานปกติ นะครับ แผงชุดควบคุมยังสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็เป็นตัว confirm นะครับ เพราะงั้นอันนี้ก็ถ้าสามารถ มีเพื่อใช้ในการซ่อมงานเพื่ออำนวยความสะดวก นะครับ และการวิเคราะห์งานได้แม่นยำมากขึ้นก็ถือว่ามีประโยชน์มากครับ ในที่นี้ผมใช้เป็นรุ่นของ mt8208 นะครับ ตัวที่มี ตัวออสซิโลสโคปด้วยนะครับ ก็จะวัดความถี่ได้ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเฮิร์ตซ์นะครับ ก็จะวิ่ง แปรผันตาม การสั่งการมานะครับ หรือการควบคุมการทำงานของตัวเครื่องนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ คลิปสั้นๆนะครับ อันนี้เผื่อเป็นประโยชน์นะครับ กับ ทีมช่างหรือว่าทีมงานที่ ซ่อมงานนะครับ เอาไว้ไปประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งนะครับผม